สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Real Thai Real Talk Podcast ที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาไทยที่คนไทยใช้จริงในชีวิตประจำวัน พร้อมเรื่องราววัฒนธรรม ความคิดและนิสัยแบบไทยๆ ผมติงติงนะครับ เป็นคนไทยแท้ๆที่อยากจะเล่าให้คุณฟังว่า เวลาคนไทยพูดภาษาไทย เขาพูดกันยังไง และทำไมถึงพูดแบบนั้นนะครับ ซึ่งพอดแคสต์อันนี้ก็เหมาะสำหรับชาวต่างชาติที่เรียนภาษาไทยในระดับกลางขึ้นไปนะครับ แต่ก็ผมจะพยายามพูดด้วยจังหวะที่ช้าๆ จะได้ฟังง่ายๆ ดีไหมครับ วันนี้เป็นตอนแรกของเรา และผมขอเริ่มด้วยคำง่ายที่สุดในภาษาไทย แต่เป็นคำที่ซ่อนเรื่องราวเอาไว้เยอะมาก นั่นก็คือคำว่า สวัสดี เวลาคนต่างชาติเริ่มเรียนภาษาไทยนะครับคำแรกที่มักจะเรียนก็คือสวัสดี ใช่ไหมครับ เพราะมันเหมือนกับคำว่า hello หรือ hi ในภาษาอังกฤษเป็นคำที่ใช้ทักทายนะจำง่ายๆ แล้วก็ทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว แต่รู้ไหมครับคำว่าสวัสดีของคนไทย มันไม่ได้แปลว่า hello ตรงๆ หรอกนะครับ จริงๆแล้วคำว่าสวัสดีมาจากภาษาสันสกฤตว่าสวัสติ ซึ่งมีความหมายแปลว่าความเจริญ ความเป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้นเวลาคนไทยพูดว่าสวัสดี จริงๆคือการอวยพรให้กันว่าขอให้คุณมีความสุข มีความปลอดภัย มีความเจริญ มันไม่ใช่แค่เฮ้หรือว่าง่ายเท่านั้นนะครับ มันก็เป็นฟังดูอบอุ่นขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะว่าภาษาไทยเราซ่อนความหมายแบบนี้ไว้เยอะเลยนะครับ แน่นอนครับ คนไทยไม่ได้พูดคำว่าสวัสดีแค่แบบเดียวนะ มันจะมีการเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แล้วก็ระดับความเป็นทางการด้วยนะครับ แบบแรกนะครับ พูดว่าสวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ ก็แบบแรกเนี่ยจะใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีความเป็นทางการ มีความสุภาพสุดๆไปเลยนะครับ โดยเราจะต่อท้ายคำว่าครับ กับสำหรับผู้ชายนะครับ แล้วก็ค่ะสำหรับผู้หญิงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สวัสดีครับคุณครู หรือสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แบบนี้นะครับ แบบที่2นะเราจะพูดว่าหวัดดี หรือหวัดดีจ้า หรือหวัดดีนะ อันนี้จะเป็น รูปแบบกันเองของคำว่าสวัสดี ซึ่งเวลาที่คนไทยพูดเร็วๆ เราจะตัดเสียงสอเสือออก ก็เลยจะเหลือแค่หวัดดี แทนที่จะเป็นสวัสดีนะครับ ตัวอย่างเช่น หวัดดีจ้า ไปไหนมาเนี่ย หรือ หวัดดีนะ คิดถึงจัง นะครับ แบบที่3ก็คือคำว่าดีจ้า ดีครับ ดีป่ะ อันเนี้ยจะเป็นคำทักทายที่วัยรุ่นไทยมักจะใช้ใน แชทใช้ในโซเชียลมีเดียนะครับ ใน LINE ใน WeChat อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เวลาเราพิมพ์นะ ก็จะฟังดูสบายๆ แล้วก็เป็นมิตรถูกไหมครับ อย่างเช่น ดีครับ วันนี้ว่างไหม หรือ ดีจ้า อย่างนี้นะครับ เวลาพิมพ์ก็จะพิมพ์สระอาหลังคำว่าดีจ้า หลายๆตัวนะครับ เวลาเราพิมพ์หลายๆตัวเนี่ย มันก็ แสดงถึงน้ำเสียงที่แบบจ้าลากยาว แล้วก็มันจะมีความ เป็นมิตร สุดๆไปเลยนะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมี good morning good afternoon good evening ใช่ไหมครับ หรือในภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกัน ในภาษาไทยก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยคนไทยเราแทบจะไม่พูดเลยนะครับ อย่างเรามีคำว่า good morning เนี่ยก็จะเป็นสวัสดีตอนเช้านะ หรือถ้าใช้คำสวยๆหน่อยก็จะเป็นอรุณสวัสดิ์ ซึ่ง ไม่ค่อยใช้ทั้งคู่เลยนะครับ หรือจะเป็นสวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนเย็นเป็นต้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจะมีใช้เนี่ย เขาจะใช้ในรายการโทรทัศน์นะหรือ อะไรที่มันเป็นพิธีการมากๆนะครับ อย่างเช่นสมมติว่ามันมีรายการโทรทัศน์ ตอนเช้า ซึ่งมีเป็นตอนเช้าเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ พิธีกรก็อาจจะพูดว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมเอาใหม่พิธีกรก็ต้องพูดว่าสวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมอะไรแบบนี้ หรืออรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการเช้านี้ที่ไทยแลนด์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงถ้าเพื่อนเดินมาเจอกันตอนเช้าแล้วก็พูดว่าหวัดดีหรือ สวัสดีตอนเช้าจ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะก็พอแล้ว นะครับถ้าอยากจะเน้นแต่ก็ ไม่ค่อยใส่เวลาเท่าไหร่จริงๆแล้วหวัดดีเฉยๆก็พอนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่คนไทยใช้ในการทักทายจริงๆในชีวิตประจำวัน เราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าหวัดดีหรือสวัสดีเลยด้วยซ้ำนะครับแต่จะพูดว่ากินข้าวยัง นะมันมาจากคำว่ากินข้าวหรือยังนั่นเองนะครับซึ่ง มันเป็นคำถามใช่ไหมครับเป็นประโยคคำถามใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับ จะสื่อความหมายอ้อมๆว่าสบายดีไหมหรือคิดถึงนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนโทรมานะถามว่า เฮ้กินข้าวยัง ความหมายที่ซ่อนอยู่ก็อาจจะคิดถึงนะ ฉันคิดถึงเธอนะอยากจะคุยด้วยอะไรแบบนี้นะครับหรือ เราอาจจะ ผู้ถูกถามอาจจะตอบกลับไปว่า ยังไม่ได้กินเลยไปกินด้วยกันไหม อะไรอย่างนี้ มันก็เหมือนเป็นการชวนไปนะเจอกันเพื่ออัปเดตอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนเรียนภาษาไทยมาระดับหนึ่งก็จะพบว่าคนไทยให้ความสำคัญกับอาหารมากเลยใช่ไหมครับเพราะว่าอาหารมันไม่ใช่แค่เรื่องกินแต่ว่าอาหารมันคือความห่วงใยนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงคำทักทายแบบไทยๆสวัสดีอะไรแบบนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้อีกเลยก็คือการไหว้ ใช่ไหมครับ ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยเวลาเราพูดว่าสวัสดี การไหว้ก็จะมาพร้อมกันด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการไหว้หรือการประนมมือแบบนี้ก็จะมีหลายระดับนะครับถ้าเป็น ผู้ใหญ่กว่านะเราก็จะเอามือขึ้นมาสูงหน่อยอะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเป็นพระอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ ระดับ เกือบคิ้วหรือจมูกนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็นี่นิ้วโป้งอยู่ที่จมูกนะ ถ้าเป็นเพื่อนกันก็ อยู่แค่คางอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นการรับไหว้จากคนที่อายุน้อยกว่าอย่างเช่นมีคนที่อายุน้อยกว่ามาสวัสดีเราแล้วก็ รับไหว้ด้วยเอามือไว้ที่อกก็พอนะครับผม ทีนี้คำว่าสวัสดีเนี่ย ยังมี ใส่ความรู้สึกในอารมณ์ ต่างๆด้วยตามน้ำเสียงนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า พูดว่าสวัสดีครับ อย่างเงี้ยก็จะฟังดูสุภาพแล้วก็อบอุ่นใช่ไหมครับหรือว่า สวัสดีครับ ก็จะให้ความรู้สึกสนุกหรือเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าสวัสดีครับ อย่างนี้ ก็แบบเหมือนไม่อยากจะสวัสดีนะครับ แต่ถ้าสมมุติจะ ใช้คำว่าสวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีตอนเช้าอย่างนี้แบบสูงสูงพูดเสียงสูงสูงแล้วก็พูดเร็วๆเนี่ยก็จะมีแสดงความตื่นเต้นร่าเริงนะครับ แต่เมื่อกี้ผมบอกว่า เราไม่ค่อยใช้คำว่าสวัสดีตอนเช้าใช่ไหมครับ แต่พอเวลาเราใช้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลัง ดูการ์ตูนอนิเมะ ใช่ไหมครับเพราะว่าอนิเมะจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มักจะใช้คำว่าโอไฮโอโกไซมัสใช่ไหมครับก็แปลว่าสวัสดีตอนเช้า งั้นเวลาที่เราใช้ตามอนิเมะก็จะรู้สึกสนุกตื่นเต้น มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้คำว่าสวัสดีเนี่ยเราใช้ตอนที่เริ่มเจอกัน เราก็สามารถใช้ ตอน จากลากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะ ไม่ค่อยใช้ คำว่าลาก่อนเหมือนแบบ goodbye ในภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ภาษาไทยถ้าแปลตรงตัวก็จะเป็นลาก่อนเนี่ยแต่ว่าในชีวิตจริงเราก็ใช้คำว่า สวัสดีครับเหมือนกันนะครับเจอกันก็สวัสดีครับตอนจะลาจากกันก็สวัสดีครับเช่นเดียวกันนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยการทักทายของคนไทยก็อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดก็ได้นะครับอย่างเช่นยิ้มให้ อย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือ เพื่อนที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยเจอกันบ่อยมากๆทุกวันเนี่ยเราก็ เจอกันก็ยิ้มให้หรือพยักหน้า อย่างนี้ ยักคิ้วก็ได้สำหรับต่างจังหวัดนะครับบางทีเราก็ เนี่ยพยักหน้าแล้วก็ยักคิ้วด้วยก็หมายถึงสวัสดีได้เหมือนกันถ้าสนิทกันมากๆเจอกัน บ่อยๆเจอกันทุกวันอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาฝึกพูดกันดีกว่า นะในแบบต่างๆอ่ะ เดี๋ยวพูดตามผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หวัดดีครับ หวัดดีค่ะ ดีจ้า กินข้าวยัง สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ใช้ในการทักทายอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีน้ำเสียงใส่เข้าไปด้วยก็แสดงถึง อารมณ์ต่างๆ แล้วก็ บรรยากาศต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเสน่ห์ของภาษาไทยนะครับ สรุปนะครับวันนี้เราเรียนรู้ว่า อะไรกันบ้าง เราเรียนรู้ว่าสวัสดีมาจาก ภาษาสันสกฤต ซึ่งแปลว่าขอให้เจริญนะครับ แล้วก็คำสวัสดีมีหลายรูปแบบนะครับ หรือเราจะใช้คำอื่นแทนคำว่าสวัสดีก็ได้นะครับ เวลาเราพูดสวัสดีคนไทยจะมาพร้อมกับ การพนมมือไหว้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการใช้โทนเสียงต่างๆ เพื่อแสดงอารมณ์นะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับคำว่าสวัสดีเนี่ยผมอยากให้มันเป็นคำแห่งความอบอุ่นนะครับ ไม่ใช่แค่คำทักทาย เป็นการแสดงความอบอุ่นด้วยนะครับ และนี่ก็คือ Real Thai Real Talk ในตอนแรกของเรานะครับ หวังว่าคุณจะได้เห็นว่าภาษาไทยไม่ใช่เป็นแค่คำแต่เป็นความรู้สึกนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมากับคำไหนหรือวัฒนธรรมอะไรนะครับ ก็ให้ทุกคนกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีความคิดเห็น อะไรต้องการrequest นะครับ ต้องการหัวข้ออะไรที่อยากจะให้ผมมาพูดคุยกัน ก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ